อ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีอัพคลิปลง YouTube นะครับ ระบบเอ่อ Windows เจ็ด นะครับ ก่อนอื่น Windows เจ็ด เนี่ย ว่ามัน มันจะไม่เป็นภาษาไทยนะ มันจะเป็น เดี๋ยว มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ อย่างนี้แบบนั้นนะผมจำไม่ได้ละ ให้เราเลื่อนลงมาครับเลื่อนเลื่อนตรงเนี้ยเลื่อนเนี้ย เลื่อนลงมาให้สุดเลย แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็หาคำว่าภาษาไทยครับ นะครับภาษาไทย มันก็จะการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะอัพคลิป อัพโหลดครับ เข้าตรงที่อัพโหลด ถ้าใครยังไม่ได้สมัคร Channel นะ มัน เข้าเข้าไปเลยครับ เข้าไปตรงที่อัพโหลด ถ้าใครยังไม่สมัครนะ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เรา สมัคร อ่า สมัครเนี่ย สมัคร เราก็สมัครตามมันไปครับ สมัครแล้วจะเป็นยังไงครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ช่องของฉัน นี่ครับ มันจะเป็นช่อง Channel อย่างนี้ ให้เราสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ให้เราสมัคร ใส่ไอดง ไอ ดี อีมง อีเมล อีเมลให้ตรงกับอีเมลเครื่องครับ อ่า แล้วก็เข้าไปตรงที่อัพ ครับ พอสมัครเสร็จแล้วเข้าไปตรงที่อัพคลิปครับ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ตั้งสถานะนะว่าเป็นส่วนตัวไม่แสดงรายการ แล้วก็ตั้งอยากให้คนดูเยอะๆเราก็ตั้งสถานะ เอ้ย ตั้งอันนี้ครับ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนตัวไม่เอานะครับ สถานะครับ ให้ตั้งสถานะ แล้วก็กดอัพคลิป ก่อนอื่นครับ ถ้าเราจะอัพคลิปเราต้องมีคลิปครับ ใช่ครับ เราต้องมีคลิป แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีคลิป อ๋อ เร็ว อ๋อ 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 นี่ครับ อัพคลิป เดี๋ยว ผมหาคลิปก่อน อืม คลิป คลิป อ่า อ่า พอนี้เราก็จะอัพคลิปไปแล้วก็ อ๋อ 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 เอาคลิปอะไรก็ได้ครับ คลิปแมว คลิป อะไรก็ได้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วตรงนี้ครับ มันจะให้เราใส่ชื่อครับ ถ้าเรา แบบเนี่ยเป็น ยังไงอะ ถ้าเราอยากจะทิ้งลิงก์ให้คนดูเขาได้เราเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ เราทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เลยครับ นี่เลยนี่เลย แล้วก็ ส่วนตั้งค่าตั้งค่าสูงสุดนะครับมันก็ตามมันครับ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายครับ ตอนนี้ก็เป็นหมวด เราก็จะเอาเป็นอะไรเกม เพลง ภาพยนตร์อะไรก็ได้ครับ ถ้าเราอัพหมวดอัพเกม แล้วก็เกมครับ กีฬาก็กีฬา การศึกษาก็การศึกษาครับ ตลกก็คือตลกครับ ท่องเที่ยวเจกรรมก็ตลก ถ้าเราจะอัพเพลงก็คลิกไปตรงอัพเพลงครับ บอกตำแหน่งไม่บอกครับ ภาษาครับ ไม่เกี่ยว ภาษาไทยครับ แล้วก็กลับมาพื้นฐานครับ ให้เราใส่ชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่ สามารถค้นหาแบบง่ายๆนะครับ ชื่ออะไรก็ได้สมมติเอ่อนี่ผมอัพคลิปอะไรลงไป เอ่อเอ่ออะไร เอ่อมันบอกวิดีโอนี้ซ้ำผมเคยลงวิดีโอนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิดีโอใหม่ให้ สักครู่ครับ อ่ะตอนนี้ อ่าตอนนี้เราก็ได้คลิปแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อัพคลิปครับ เข้าตรงที่อัพคลิปครับ ก่อนอื่นต้องสมัคร channel นะครับ ต้องสมัคร channel เป็นของตัวเองก่อนนะครับ ไม่ใช่จะดีลงไปไม่ได้นะฮะ เราต้อง อืม อัพคลิปเป็นของตัวเองนะครับ เป็น channel ตอนแรกมันจะไม่มีอะไร อ๋ออัดคลิปครับ ก็หาคลิปที่เรา ได้มาเมื่อกี้ อ่า นะครับ เป็นคลิปเฟ่ๆนะครับ เราก็ อ่า เออ เราเราก็ไปตรงที่ค่าเลยครับ เอาเราไปอย่างนี้ก็ได้ อ๋อ อ๋อ เราเขียนเข้าไปว่า ไอ้ได้เหี้ยกูขี้อยู่ อ่า แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะใส่อะไรก็ได้ว่า แม่งเหี้ยจริงๆ อะไรก็ได้ เราก็จะเอาลิงก์นู่นลิงก์นี่ใส่ แล้วแต่ครับ แล้วแต่เขาจะใส่ยังไง ก็ มานี่เฟเฟ่เป็นตลกใช่ไหมครับ เฟเฟ่เป็นตลก เราก็มาปวด โหเป็น ตลกครับ ตลก บอกตำแหน่งไม่บอกครับ ส่วนอันนี้ครับ อืมอืม อันนี้แล้วแต่ละใครจะเปลี่ยนก็แล้วแต่นะแต่ผม แบบแบบใดก็ได้ครับ แล้วก็เรา ก็ไปที่ข้อมูลพื้นฐานครับ ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ หลายคงยังงงว่าใครใช้ Windows เจ็ด Windows อื่นมันจะตรงนี้มันจะอัพแบบว่าอัพคลิปลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเป็น Windows เจ็ด มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ รอรอสักครู่ครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผม อ่ารอรอรอไปหน่อย อ่าพอได้แล้วครับ มันจะเป็นภาพนี้เราเราไม่ชอบอ่ะเราไม่ชอบภาพนี้ ถ้าเรามีรูปภาพนะครับ ถ้ามีรูปภาพเราก็ ใช้รูปภาพไปได้ในตรงไหนได้วะ เอ่อ นั่นแหละอันนี้ก็หมวดหมู่เช่น เราแท็กไปอะไรก็ได้เราก็จะเอาเป็น เอา เอาเป็น ภาพนี้แล้วกัน อ่า ภาพนี้ครับ พอ มันเปลี่ยนแล้ว เรา อ๋อยังไงต่อมันก็จบแล้วนี่มันก็ได้แล้ว ก็มากดตรงนี้ครับนี่แหละครับ กดตรงนี้ครับ แต่แต่ผมจะไม่ขอลงนะ เพราะเป็นคลิปเดียว ของพี่พี่เพชรเฟ่นะครับเราผมจะไม่ขอลงนะ ก็กดตรงนี้เข้าไป ครับกดตรงนี้เข้าไปแล้วมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บให้เราดูก่อน แล้วให้เรากดดูก่อนครับเพราะนั้นมันจะไม่ขึ้น Facebook มันจะไม่เข้าใน YouTube นะครับให้ดูกดดูก่อนรอบนึง ให้มันเหมือนว่าดู อ่า ให้ดูเหมือนว่า อ๋อ เดี๋ยวทำให้ดู ให้ ให้มันดูเหมือน ว่ามีคนดูหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว เราก็ก๊อปชื่อนั้นมาครับ ก๊อปชื่อที่เราตั้งไว้ แล้วก็เข้ามาดูที่นี่ครับ ช่องของฉันครับ แล้วก็ตึ๊ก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 ขึ้นมาให้เรากดอ่านี่ เอาเลยเป็นนี่ดูสามครั้งนี่ดู เออนี่นี่นี่ที่เอาลงไปครับมันก็ แค่นี้ครับ มันก็ไม่ได้ยากเย็นครับถ้า เป็นระบบ Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด นะบอกไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ